สวัสดีครับรายการกฎหมายน่ารู้กับผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ รายการเรา จะนำเกร็ดความรู้ต่างๆในกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แต่ขอเรียนยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า สำนักงานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรนั้นไม่มีโครงการระดมทุนไม่มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนลงทุนใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะครับ ทางรายการเราเป็นรายการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายและให้ความรู้เกร็ดความรู้ต่างๆทางกฎหมายให้กับประชาชนเท่านั้นกรุณาอย่าหลงเชื่อนะครับมีข้อสงสัยสอบถามได้ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ วันนี้เรามาศึกษาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ที่มีความเกี่ยวข้องกับปวิอาญาหลายมาตราทีเดียวแต่เนื่องจากจำกัดด้วยเวลานะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบแปด ครับบัญญัติไว้ว่า บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การจับและการคุมขังบุคคลจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ การค้นตัวบุคคล หรือการกระทำใดอันกระทบกระเทือนต่อสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย จะกระทำมิได้เว้น แต่มีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัติ เราไปดูมาตรา สามสิบสาม ของรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในเคหสถาน การเข้าไปในเคหสถานโดยปราศจากความยินยอมของผู้ครอบครอง หรือการค้นเคหสถานหรือในที่ระโหฐานจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาลหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ นี้เป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เมื่อมีการตรวจค้นแล้วเนี่ยนะครับดำเนินการค้นผู้ตรวจค้น ต้องดำเนินการตามปวิอาญาหลายมาตราทีเดียวไปติดตาม ในการตรวจค้นเมื่อตำรวจได้หมายค้น มาจากศาลแล้วไปตรวจค้น ถูกบัญญัติไว้ในปวิอาญาขั้นตอนเยอะทีเดียววันนี้เรียนรู้มาตราหนึ่งศูนย์สองเชิญครับ
มาตราหนึ่งศูนย์สองการค้นในที่ละโหฐานนั้นก่อนลงมือค้นให้เจ้าพนักงานผู้ค้นแสดงความบริสุทธิ์เสียก่อนและเท่าที่สามารถจะทำได้ให้ค้นต่อหน้าผู้ครอบครอง สถานที่หรือบุคคลในครอบครัวของผู้นั้น หรือถ้าหาบุคคลเช่นกล่าวนั้นไม่ได้ ก็ให้ค้นต่อหน้าบุคคลอื่นอย่างน้อยสองคนซึ่งเจ้าพนักงานได้รับ
ได้
ได้ขอร้องมาเป็นพยาน
ต่อไปมาตราหนึ่งศูนย์สามต่อเนื่อง เริ่ม
มาตราหนึ่งศูนย์สามให้เจ้าพนักงานผู้ค้นบันทึกรายละเอียดแห่งการค้นและสิ่งของที่
ค้น
ได้นั้นต้องมีบัญชีรายละเอียดไว้ บันทึกการค้นและบัญชีสิ่งของนั้นให้อ่านให้ผู้ครอบครองสถานที่บุคคลในครอบครัวผู้ต้องหาจำเลยผู้แทนหรือพยานฟังแล้วแต่กรณี แล้วให้ผู้นั้นลงลายมือชื่อรับรองไว้
อ่าตรงนี้เห็นอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งเราจะเห็นว่าในการจะไปตรวจค้นเมื่อแสดงหมายแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูด้วยคุณเป็นใครถูกไหมตำรวจก็ต้องมียศอะไรมีอำนาจไหมจะมาตรวจค้นประการที่สองเมื่อคุณตรวจค้นคุณพบอะไรบ้างต้องทำบัญชีการตรวจค้นทำบัญชีนะแล้วให้เราดูว่าไอ้ที่คุณค้นเนี่ยใช่ของฉันหรือเปล่านะฮะ